สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวพิมพ์ชนก บัวประเสริฐ รหัสนะคะ 65003405042 ค่ะ กลุ่มนะคะ 65003405002 ค่ะ วิชานะคะ การจัดการตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ วันนี้จะมานำเสนอหลักการ 2 เงื่อนไข 3 ห่วง 4 มิตินะคะ ในหัวข้อเรื่องแม่น้ำบางปะกงใสสะอาดค่ะ ปัญหาที่เลือกมานะคะ ก็คือ ขยะในแม่น้ำมีมากเกินไปทำให้เกิดน้ำเสียค่ะ 2 เงื่อนไขนะคะ ความรู้และคุณธรรมค่ะ 1นะคะ ความรู้จะประกอบไปด้วยการแยกขยะก่อนทิ้งค่ะ เพื่อลดการปนเปื้อน 2นะคะ การนำขยะกลับมาใช้ใหม่ค่ะ เช่น การรีไซเคิลหรือการทำปุ๋ยหมักจากขยะอินทรีย์ค่ะ 3นะคะ ใช้ความรู้ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม เพื่อป้องกันขยะไม่ให้ไหลลงสู่แม่น้ำค่ะ คุณธรรมนะคะ จะประกอบไปด้วย 1 ค่ะ ปลูกฝังจิตสำนึกนะคะ ไม่ทิ้งขยะลงสู่แม่น้ำและร่วมกันทำกิจกรรมริมแม่น้ำค่ะ 2นะคะ ความซื่อสัตย์สุจริตค่ะ ไม่เอาความสะดวกสบายของตัวเองไปสร้างปัญหาแก่ผู้อื่นค่ะ 3นะคะ การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ค่ะ และเสียสละ คือการช่วยการรักษาความสะอาดแม่น้ำค่ะ เพื่อประโยชน์ส่วนรวมค่ะ ต่อไปนะคะ 3 ห่วงค่ะ ก็จะประกอบไปด้วย ความพอประมาณ ความมีเหตุผล ความมีภูมิคุ้มกันค่ะ ความพอประมาณนะคะ ลดการใช้ทรัพยากรที่เกินความจำเป็นค่ะ เช่น ลดการใช้ถุงพลาสติก ใช้น้ำอย่างประหยัดค่ะ จะประกอบไปด้วย ใช้เท่าที่จำเป็นค่ะ ไม่ใช้พลาสติกหรือถุงผ้าเกินความต้องการค่ะ 2นะคะ ลดการใช้ของสิ้นเปลืองค่ะ เช่น พกถุงผ้า แก้วน้ำส่วนตัว เลือกใช้ของที่จะนำกลับมาใช้ใหม่ได้ค่ะ 3นะคะ ทิ้งขยะอย่างพอดีและถูกที่ค่ะ แยกขยะก่อนทิ้ง เช่น ขยะอินทรีย์ ขยะรีไซเคิล และขยะอันตรายค่ะ ความมีเหตุผลนะคะ การตัดสินใจก่อนที่จะทิ้งขยะทำให้เกิดผลดีและผลเสีย ส่งผลที่ตามมาอย่างรอบคอบค่ะ 1นะคะ คิดถึงประโยชน์ส่วนรวมค่ะ ไม่ใช่คิดเพียงแต่ความสะดวกสบายของตัวเอง 2นะคะ คิดถึงคนต้องใช้น้ำจากแม่น้ำค่ะ เพื่อใช้กิน ใช้ ทำการเกษตร และทำมาหากินค่ะ ความมีภูมิคุ้มกันนะคะ คือ 1. เตรียมความพร้อมรับผลกระทบจากปัญหา น้ำเสียที่จะเกิดขึ้นจากขยะค่ะ 2. นะคะ เตรียมแผนรับมือที่จะเกิดขึ้นจากปัญหาน้ำเสียค่ะ ต่อไปนะคะก็คือ 4 มิติค่ะ จะประกอบไปด้วย ด้านเศรษฐกิจ ด้านสังคม ด้านสิ่งแวดล้อม และด้านวัฒนธรรมค่ะ ด้านเศรษฐกิจนะคะก็คือ ลดค่าใช้จ่ายในการแก้ไขปัญหาน้ำเสีย เช่น ถ้าเราลดค่าใช้จ่ายตรงนี้ได้ค่ะ ก็จะสามารถนำเงินไปใช้อย่างอื่นอย่างมีประโยชน์ได้ค่ะ สร้างรายได้จากการรีไซเคิลหรือแปรรูปขยะ เช่น การนำขวดพลาสติกมาทำเป็นกระถางต้นไม้ค่ะ ด้านสังคมนะคะ ชุมชนเข้มแข็งร่วมกันรักษาแม่น้ำค่ะ เช่น ไม่ทิ้งขยะลงสู่แม่น้ำ และมีถังขยะอย่างเพียงพอค่ะ เพื่อที่จะให้ประชาชนทิ้งขยะอย่างถูกวิธีค่ะ เกิดจิตสำนึกสาธารณะ ในการดูแลสิ่งแวดล้อมค่ะ เช่น ช่วยกันรณรงค์ไม่ทิ้งขยะลงสู่แม่น้ำ หรือทำโครงการคัดแยกขยะค่ะ ด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ คือแม่น้ำสะอาดขึ้น ระบบนิเวศกลับมาสมดุลค่ะ ทำให้แม่น้ำเกิดความอุดมสมบูรณ์ และไม่แห้งแล้งค่ะ สัตว์น้ำและความหลากหลายทางชีวภาพกลับมาฟื้นตัวขึ้น ทำให้ชาวบ้านมีรายได้จากการหาปลา ด้านวัฒนธรรมนะคะ ก็คือ สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น เช่น การใช้วัสดุจากธรรมชาติค่ะ และลดการใช้พลาสติกค่ะ วิถีชีวิตริมแม่น้ำให้คงอยู่กับสิ่งแวดล้อมอย่างกลมกลืนค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเท่านี้ค่ะ